ใช่
พรรษาล่ะคะ
พรรษาเป็นตำแหน่งสาวผมสั้นของเตรียมอุดมค่ะคนจะคิดว่าแบบอุ้ยเป็นผู้ชายแบบผู้หญิงผมสั้นค่ะ
อ๋อไม่ไรตำแหน่งนี้มีจริงป่ะ
หนูตั้งเอง
ตำแหน่งนะต้องมี prop
อ๋อมี prop ด้วย
อย่าเข้าบูครับ
ฮะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับกัปตันฝ้ายนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ ซึ่งวันนี้ฝ้ายเนี่ยก็จะพาทุกคนมาดูเทรนด์คณะที่แบบว่าส่วนใหญ่เด็กเตรียมสนใจกันว่าอยากเข้าคณะไหนกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Let's go ขอโทษนะคะหนึ่งบทเพลงนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ฉันจะพาเธอไป ที่ไม่ใช่เธอไหน Six in the morning ไม่ต้องรีบนอน แค่นี้ได้ไหมอาย
โอเคพอมากๆเลยเล็งอยากเข้าคณะอะไรกันคะ
ทันตะจุฬาครับผม
เศรษฐศาสตร์อินเตอร์จุฬาครับ
ถาปัตจุฬาครับ
ทำไมถึงสนใจคณะนี้คะ
คือตอนแรกว่าจะเข้าหมอแต่ว่าเรียนหนักไม่เข้ากับผมเท่าไหร่ครับ
ก็ตอนแรกว่าจะเข้าหมอ แต่หมอเขาไม่ได้ แล้วตอนแรกก็จะเข้าวิทย์วะ วิทย์วะก็ไม่ไหวเหมือนกัน ไม่ใช่เผื่ออาจารย์เศรษฐศาสตร์มาเห็นความจริงชอบเศรษฐศาสตร์อยากแบบทำงานใน field นี้ครับผมมี passion ในการแบบมีความรู้ด้านการเงิน ไม่ใช่ ครับผม
ถาปัตก็มันก็เหมาะกับคนหล่อๆแบบผมครับ มันก็เหมาะกับคนหล่อๆแบบผม
ไม่ต้องรีบนอน
เท่าที่ตอนนี้จะเข้าทันตะที่ยังเรียนไม่ครบนะครับ ก็มี สังคมไทยชีวะ คณิต ฟิสิกส์แล้วก็เคมีครับผม คือทั้งหมดยังเรียนไม่ครบเลยครับ ยังเรียนไม่ครบเลยครับ
โอเคให้กำลังใจเพื่อนๆเด็ก67
สู้ๆนะครับ ถ้าผมทำได้ทุกคนก็น่าจะทำได้ครับผม
พวกผมจะทำให้ได้
ผมจะทำให้ได้ครับ
เพื่อให้เพื่อนๆ
พวกเขาจะทำให้ได้
พวกเขาจะทำให้เธอ
เขาจะทำให้ทำได้
อยากเข้านิติศาสตร์ค่ะ
เข้า IR รัฐศาสตร์ค่ะ
อยากเข้า LB LB ไม่ก็อักษรค่ะ
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ
ช่วงนี้ก็มีสังคมเนื้อหาเยอะก็จะต้องเริ่มเก็บเลย แล้วก็ทำโจทย์อังกฤษไทยฝรั่งเศสอะไรอย่างงี้
คล้ายๆกันเลยค่ะ ไทยสังคมเนี่ยเนื้อหามันเยอะมากโดยเฉพาะสังคม
ของเราจะเป็น track แบบว่า portfolio รอบแรกนะคะ ก็จะไม่ได้เก็บเนื้อหาเหมือนเพื่อนๆ
ก็สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องสอบอะไรเนี่ย แต่ก็อยากให้แบบว่าทุกคนพักผ่อนแบบไปเที่ยวอะไรบ้าง
ขอให้ทุกคนแบบว่าใช้ชีวิตให้มีความสุข แบบว่าอย่าเครียดมากไป ก็เริ่มต้นปีแบบว่าอะไรที่ดีๆ
ขอให้ทุกคนพักผ่อนเยอะๆ แล้วก็อย่าไปเครียดติดก็ติดไม่ติดไม่ต้องติด
น่าจะเล็งแพทย์ไว้ครับ
คณะแพทย์เหมือนกันครับ
ทำไมคะทำไมถึงอยากเข้าแพทย์
ก็เข้าตามเพื่อน
เป็นคณะที่น่าสนใจดีครับ
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ
อ่านหนังสือทุกวันครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เล็งทันตแพทย์ค่ะ
จุฬาใช่ไหมคะ
ถ้าได้ก็ดี
ให้รีวิวหน่อยได้ไหม TPAT ที่ผ่านมา
ปีนี้มีอะไรแบบแปลกๆไหมฮะ
<laughs> พูดได้เหรอ ก็
อวยพรแบบปีใหม่ให้เพื่อนๆเด็ก67
ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็สมหวังในทุกๆอย่างที่ทุกคนเลือกแล้วก็ตั้งใจไว้ค่ะ
อยากเข้าคณะนิเทศครับ
อ้าวทำไมเป็นคณะนิเทศล่ะคะ
ก็ช้ำใจจากรัฐศาสตร์มาไงครับ
เอาแล้วถ้าแบบหลุดนิเทศไปอีก
ก็กลับไปรัฐศาสตร์ครับ
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นสองทางที่ลีก็แบบชอบเหมือนกัน แล้วคิดว่าจะต่อยอดสิ่งที่ลีชอบได้
ใช่ครับ
โอเคอยากให้ลีอวยพรเพื่อนๆนิดนึงเนาะ
ขออ้างอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้ทุกๆคนนะครับ คิดอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็มีความสุขในวันปีใหม่
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับบุคคลที่ใครอยู่เตรียมก็จะไม่รู้จักไม่ได้แล้วทั้งสองคนเนี่ยทำกิจกรรมในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
สำหรับแมนนี่นะแมนนี่ก็เป็น speech freshie ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็เป็นคณะกรรมการนักเรียนด้วยค่ะตำแหน่งกิจกรรมพิเศษและนันทนาการค่ะ ใช่
ทันษาล่ะคะ
ทันษาเป็นตำแหน่งสาวผมสั้นของเตรียมอุดมค่ะ แล้วก็ตอนม.4 มีการแข่งหางเครื่องเป็นแบบนักเต้นคนจะคิดว่าแบบอุ้ยเป็นผู้ชายแบบผู้หญิงผมสั้นค่ะ
ไม่แล้วตำแหน่งนี้มีจริงป่ะ
หนูตั้งเอง
ติดมาตั้งแต่เช้าเลยป่ะเนี่ย
ตั้งแต่เช้า
ตอนเรียนนี่บังเพื่อนไหม
นิดนึงค่ะ
อยากถามถึงแบบคณะที่อยากเข้านิดนึง
มากิจกรรมครั้งนี้ก็คงไม่พ้นนิเทศค่ะ ก็เป็นนิเทศจุฬาค่ะ
ก็ต้องหนีไม่พ้นนิเทศเหมือนกันค่ะ ต้องอยู่กับสังคมของเรา
อยากให้แบบทั้งสองคนอวยพรปีใหม่เพื่อนๆหน่อยค่ะ
ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขวันปีใหม่แล้วก็สมหวังกับคณะที่อยากเข้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็
เสียงเหมือนเลย ก็แมนนี่นะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ ที่จะเข้าไปเด็ก67ปีนี้ก็สู้ๆนะคะ ขอให้ติดคณะที่หวังค่ะว่า
สวัสดีค่ะ อยากเข้าคณะอะไรกันคะ
ตอนนี้เล็งๆไว้อักษรไม่ก็นิเทศฮะ
อาจจะนิเทศค่ะ
ดูเป็นคณะไปก่อนว่าแบบเราชอบตรงนี้จริงๆไหม เพราะว่าแบบว่าถ้าเราเรียนไปจริง ๆ แล้วเราไม่ชอบอะมันเป็นประเด็นใหญ่กว่า
ตอนนี้เราก็อยู่กับประธานนักเรียนของเราเลย
จริง ๆ แล้วอยากเรียนสายวิทยาศาสตร์ครับ แต่ว่าก็น่าจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าสายวิทยาศาสตร์เนี่ยครับ ถ้าได้เรียนในต่างประเทศเราก็จะได้เจอกับอาจารย์ หรือว่าเราก็จะมีบรรยากาศการเรียนรู้ที่มันส่งเสริมให้เราสามารถพัฒนาความสามารถของตัวเรา และเราก็สามารถกลับมาใช้ที่ประเทศไทยต่อพัฒนาอะไรหลาย ๆ อย่างในประเทศนี้ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ก็คืออยากเข้านิติศาสตร์นะคะ เพราะว่าชอบเรื่องกฎหมายค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตนะคะก็คืออยู่กับเรื่องกฎหมายนี้ เพราะว่าพ่อเป็นตำรวจด้วยแม่ก็เป็นตำรวจ
แบบคณะนิติศาสตร์ของอิมไปถึงไหนแล้วคะ
<laughs> ก็ตามยถากรรมแล้วกันค่ะ
สนามที่ GAT ผ่านไปแล้วรีวิวนิดนึงได้ไหมอิม
ร้อนมากเลยค่ะสนามที่ไปนะคะแต่ก็
โรงเรียนไหนโรงเรียนไหนบอกได้ป่ะ
อุ้ยอย่าดีกว่า
คือเราดูคณะเดียวกันเลยครับก็คืออักษรศาสตร์ครับ
แล้วก็คือวลินก็ดูเป็นศิลปศาสตร์ของมทไว้เหมือนกันครับ เพราะว่ามีเอกที่หลากหลายครับ
อยากเข้า VBA จุฬาค่ะ เพราะว่าชอบเรื่องแบบธุรกิจหรือ marketing อะไรเงี้ยมันแบบน่าสนุกดีค่ะ
อยากเข้าบาลักจุฬาค่ะ ชอบแบบสายภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากเข้าคณะแพทย์ครับเป็นอาชีพที่แบบดีแล้วก็เท่ดีครับ อยากช่วยเหลือคนอื่นครับ
ผมอยากเข้าแพทย์ครับ ก็รู้สึกว่าแพทย์เป็นคณะที่เราสามารถช่วยคนได้ตรงๆ แล้วก็แบบเพิ่มคุณภาพชีวิตเขาได้ครับ
วิศวะครับ เพราะว่าได้อยากเป็นแพทย์ครับ แล้วก็แบบชอบฟิสิกส์
อยากเข้าอักษรค่ะ เพราะว่าแบบชอบพวกการอ่านอะไรพวกนี้เรื่องหนังสือภาษาคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็กินข้าวเยอะๆค่ะ
เกดอยากเข้าคณะอะไรคะ
ก็แนวบริหารอะไรเงี้ยบัญชีค่ะ เพราะว่ารู้สึกชอบอะไรที่มันไม่ fix ให้ได้คิดให้ได้ลองทำอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคตอนนี้เราอยู่กับกัปตันแพรวาค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
แพรวาเป็นไงบ้างคะที่ไปสอบมา
ก็รู้สึกว่า ชาวทำไม่ทันค่ะ จริยะก็ภาวนาให้ถูกแล้วก็เชื่อมโยงก็โอเค ก็อย่าลืมไปดู reflect ที่ pat 1ของเรานะคลิปที่แล้ว ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน ต้นปีด้วยความสดใส แล้วก็มีความสุขตลอดปีค่ะ เย้
ISE วิศวะอินเตอร์จุฬาค่ะ คิดว่าวิศวะมันแบบว่าเข้ากับเราคือสนใจทางด้านพวกแบบ coding อะไรอย่างงี้ค่ะ
ก็เอาที่เล็งเอาไว้ก็อักษรกับบัญชีแหละ ที่อยากเข้าอักษรเพราะว่าชอบดูไก่บ้านฟาโรสค่ะอยากเป็นรุ่นน้องอักษรพี่ฟ้า ส่วนบัญชีเนี่ยก็คือเพราะว่ากลัวว่าแบบไม่มีกินนะเข้าใจปะเรากลัวไง
แพทย์จุฬาครับ เพราะว่าดูซีรีส์หมอครับ แล้วก็ชอบอะไรพวกนี้ครับ
อยากเข้า BBA จุฬาค่ะ เพราะว่าชอบเรียนเลขแล้วก็อังกฤษมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
โอ้โห แล้วคนต่อไปนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับที่หนึ่งสินคำนวณนั่นเองค่ะ
ต้องหนึ่งนะต้องมี prop
อ๋อมี prop ด้วย
อยากเข้าบูครับ
ฮะบูคืออะไรคะ
เดี๋ยวงานเนี้ยกูแสดงเองแล้วพอดีว่าโรงเรียนมันปิดไปแล้วนะครับ ผมดูโฟคิงเยอะไปหน่อยอ่ะถ้าตอบจริงๆ ก็คือจะเข้าคณะเศรษฐศาสตร์ครับผม EBA ครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วคือผมสอบทุนรัฐบาลด้วยทำไมถึงอยากเข้าเศรษฐศาสตร์ ผมรู้สึกว่าเศรษฐศาสตร์เป็นวิชาที่เรียนแล้วมันไป adapt ใช้กับชีวิตจริงได้จริง มันให้ mindset เกี่ยวกับการมองทุกอย่างเป็นระบบนะมันให้วิธีการแก้ปัญหา ผมมองว่าต่อให้ไม่ได้ทำงานทางสายเศรษฐศาสตร์เนี่ย ก็เอาความรู้เอา skill อะไรเงี้ยไปใช้ได้กับชีวิตประจำวันครับ
อยากเข้าสถาปัตย์อินดาค่ะ คณะนี้มันแบบเปิดโลกเรามาก แล้วก็ให้ดีไซน์ให้แบบเรามีความคิดในการออกแบบด้วยค่ะ
เราอยากเข้าคณะอินด้าก็คือสถาปัตยกรรมภาคอินเตอร์ของจุฬาลงกรณ์นั่นเอง คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่มันไม่ได้ mass มาก แต่ว่าเราเชื่อว่าใครที่มาสนใจเรื่องแบบสถาปัตยกรรมเรื่องศิลปกรรมชอบวาดรูปอะไรเงี้ยน่าจะชอบคณะนี้มากๆ
ที่จริงก็อยากเข้าหลายคณะมากวิศวะหมอแล้วก็อาจจะเรียนต่อด้านฟิสิกส์ครับเพราะว่าชอบเรียนฟิสิกส์ที่อยากเรียนหมอก็เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเราไม่สามารถเจอเหตุการณ์ต่างๆ ที่แบบการเรียนรักษาคนไข้แล้วการได้เจอร่างอาจารย์ใหญ่หรือว่าแบบการได้ทำหัตถการต่างๆ มันแบบมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เจอในเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันอะถ้าเราไม่ได้เรียนหมออะไรเงี้ยขอให้สิ่งที่แบบตั้งใจสะสมความรู้อ่านเป็นเวลาหลายเดือนก็ขอให้มันแสดงเห็นผลครับ
โอเคค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นผลสำรวจคร่าวๆเนาะที่ฝ้ายได้ไปถามเด็กเตรียมมาว่าเขาเนี่ยอยากเข้าคณะอะไรกันบ้างค่ะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนาะแบบอาจจะมีคณะที่แบบตรงกันบ้าง แล้วก็ไม่ตรงกันบ้างก็สามารถแบบว่าคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับปีใหม่นี้นะคะฝ้ายก็อยากอวยพรให้ทุกคนเนี่ยมีแต่ความสุขนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จกันทุกคนเนาะโดยเฉพาะเด็ก 67 อย่างพวกเราก็ขอให้ติดคณะในฝันกันทุกคนค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตแบบให้มีความสุขค่ะ แบบเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะสี่กับตัดด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จะสอบเข้าเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะคะการเตรียมตัวส่วนแรกคืออ่านหนังสือแน่นอนนะคะว่าต้องสอบอะไรบ้าง A level บ้าง TCAS บ้างแต่อีกส่วนที่สำคัญคือการมูค่ะ
แล้วมีแนะนำแบบที่มูไหมคะ
หนูชอบวัดหัวลำโพงมาก
อันนี้ถ้าไปไหว้พระที่หัวลำโพงนี่เขาให้เข้าไหมครับ
ต้องแอบหน่อยค่ะ
มีความสุขกับการอ่านหนังสือของตัวเองนะครับ แล้วมันจะทำให้การเรียนของพวกเราสนุกขึ้นครับ